เกมแล้วครับพี่นะ หมายจับของศาลอาญานะครับที่ 1737/2567 นะลงวันที่ 23 เมษายน 2567 นะครับให้จับกุมตัวนายประพัฒน์ ในข้อหาลักทรัพย์เอาไปเสียซึ่งเอกสารในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนและใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้เพื่อประโยชน์ในการชำระค่าสินค้าค่าบริการหรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสดหรือใช้เบิกถอนเงินสดนะครับนะอันนี้ เลขบัตรประจำตัวของเรานะ เป็นบุคคลตามหมายจับนี้จริงยังไม่เคยถูกจับมาก่อนนะครับ ตรงนี้ใช่ไหม
อย่าเพิ่งเข้า
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้บังคับให้เราพาทำตรวจค้นห้องนะเรายินยอมด้วยความสมัครใจนะครับถูกต้องนะไป เริ่มจากอะไรอ่ะ บัตรมีไหม
ไม่มีแล้ว
ในบุหรี่
ทิ้งไปเลยแล้วแต่บุหรี่แล้วก็ของเสื้อผ้าพวกนี้ครับ
ในบุหรี่ไหน
นี่
ดูมาจากไหน
บุหรี่นี่เอาไว้ทำไม
ไว้ขายครับ
แล้ว
ดูมาจากไหน
เอาเงินมาจากไหนไปซื้อบุหรี่มา
ใช้บัตรรูด
ใช้บัตรรูด
แล้วบัตรทิ้งไปแล้ว
บัตรที่ได้มา
ฮะ
อ๋อเอาบัตร
นี่อะไร นั่นบินค่าห้อง บินค่าห้อง แล้วก็มีเสื้อผ้าพวกนี้
โอ้บุหรี่เยอะเลย
หมวกอะไรพี่ หมวกสีดำนะหมวกใช้สีอะไรดำหมวกสีดำมี
ไม่มีอะไร
มีดพร้าหน้าไม้
บุหรี่นี่คือได้มาจากการ
ไม่มี เอาไปขาย การรูด
รูดบัตรเอาบัตรไปรูดแล้วก็ไปซื้อบุหรี่ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
หลังจากเอาไปซื้อบุหรี่ก็เอาบุหรี่ไปขายอีกทอดนึง
ครับ ครับ
อีกต่อหนึ่งได้กำไรซองเท่าไหร่เนี่ย
65 บาท
กระเป๋านี่กระเป๋าใคร
กระเป๋าผมว่านั้นมี power bank